เสร็จแล้วนะคะ น่ากินไหมคะทุกคน ชุดหนึ่งทำได้สองจานนะคะ 2ถ้วยนะคะ ได้ทั้งแห้งแล้วก็น้ำนะคะ แสงไม่ค่อยพอเลยนะคะ <laughs> ยังไงพี่อ้อขอตัวทานสุกี้ก่อนนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ชุดละ55 บาทนะคะ ได้2มื้อนะคะ สำหรับที่กินคนเดียว สำหรับที่กิน2คนก็ได้คนละจานพอดีนะคะ ไปแล้วค่ะ ถูกใจฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่อ้อด้วยนะคะ สำหรับเพื่อนเก่าและเพื่อนใหม่นะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ให้กำลังใจกันตลอดนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ